โอเคฮะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil 4 Remake พากย์ไทย และวันนี้เราจะมาเริ่ม ดี แอล ซี Separate Way กัน หรือเส้นทางที่ไม่อาจบรรจบ โอเค กดเริ่ม เริ่มเกมใหม่ไปเลย ปกติฮะ <laughs> โอเค ไป ถ้า New Game Plus เดี๋ยวมันจะโกงเกินไป
ดูเหมือนจะถึงตาฉันแล้วล่ะเพื่อน อืม ฮอตโอ ฮอตโอ โอ้
นั่นเรียกว่าท่าจบแล้วงั้นเหรอ
อืม อืม
ของชอบนายนี่ใช่ไหม
คุณมาได้ทันเวลาพอดี ยังกับรู้ใจเลยนะเอดา และใช่ ต้องขอบคุณคุณจริงๆอ่ะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่าไอ้พวกนักบวชนั้นมันเอาของผมไปหมดเลย
รวมแอมเบอร์ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ ผมซ่อนเอาไว้ก่อนที่พวกมันจะจับผมได้
งั้นก็รีบนำทางสิ
ด้วยความยินดีครับ ตามมาได้เลย ทางนี้ครับ
อีกไกลไหม
ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ปลอดภัยแน่นอน
ไม่มีแอมเบอร์ก็ไม่มีข้อตกลงตามนั้นคือจบ
ใจเย็นใจเย็นคุณจะเอามันไปทำอะไรเหรอ
ไม่รู้สิ แค่ตอนนี้
อืมผมจำได้มันมีจุด save วางไว้นะ ไม่เป็นไร อันนั้นอาจจะเป็นเพราะ New Game Plus ก็ได้ ที่มองหาจุด save ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ จะเอามีดที่เอา <laughs> ยังไงก็ต้องใช้มีดอมตะ <laughs> มีดไม่จำกัด
แย่แล้วแหละ มันกำลังตามหาเรา ต้องไปที่สูงโอเคนะ
เข้าใจแล้วครับ เออ เออเออโอ้โอ้
ขึ้นไปก่อนเลยลุยส์
ขึ้นไปก่อนเลยงั้นเหรอ
ไปเอาแอมเบอร์มาแล้วค่อยมาเจอกัน
ไม่เอาหรอกโทษทีนะผู้ชายแบบไหนที่มันจะปล่อยให้ผู้หญิงแบบว้า งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่โบสถ์ขอเจอเป็นคนไม่เอาเป็นศพนะ
ไม่เลวนี่แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่
เอ๊ะบวก บล็อกได้ <laughs> เฮ้ยปะโถดันไปกดบล็อก <laughs> โอเคเดี๋ยวจัด เอาตามถนัด <laughs> ระเบิดสี่ระเบิดแฟกอยู่ห้า ปืนพกอยู่สองโอเค เรียบร้อยไหม เฮ้ย
ตาฉัน
สมุนไพรแดง โอเคยำรวมไปเลย
ให้ตายสิ
มันเล่นภาพหลอน
นี่คือภาพในหัวฉันนั่นเหรอ
โอเค นี่แหละตัวจริง
เจอแกแล้ว
เฮ้ย เยอะ อื้อหือ รู้นะแกอยู่แถวๆนี้ นี่ไง เออ นั่นแหละ <laughs>
มันหายไปแล้ว
โอเค จัดของแป๊บ เออ ได้ปะวะ น่าจะได้ โอเค
เรียกศูนย์ตอบด้วย ลุยซ่อนแอมเบอร์เอาไว้ ฉันกำลังให้เขาไปเอามันมา เรียกศูนย์ได้ยินไหม
ฉันฟังอยู่ ว่าต่อเลย
เราเจอปัญหาที่คาดไม่ถึง
แล้ว เธอจะแก้ปัญหายังไง
ลุยส์กำลังมุ่งหน้าไปที่โบสถ์ ฉันกำลังตามเขาไปอยู่
ดีมาก งั้นเธอก็เร่งมือหน่อยละกัน
รับทราบ แค่อยากจะยืนยันเส้นทางเอาไว้กำลังจะออกไปสำรวจพื้นที่
เอ้ปืนสลิง
ต้องไปทางนั้นสินะ
อยู่บนที่สูงเอาไว้ เธอคงรู้อยู่แล้ว
อยากรู้จังว่ามันคืออะไร นั่นน่าจะอันตรายน่าดูต้องระวังเอาไว้
จงจำเอาไว้ว่าภารกิจหลักคือแอมเบอร์ นอกนั้นไม่สำคัญ รีบไปทำงานให้เสร็จ อย่าให้รอนานล่ะ
เข้าใจแล้ว แต่ขอแวะเที่ยวสักหน่อยไม่ได้เหรอ
โอเค วิ่งเข้ามา เสียบ โอเค เราจะทำการสเตล เสียบเข้าไป หึ เสียบ <laughs> รัดเกล้า เฮ้ย ตรงนี้มี โอ้มันหันหลังอยู่ สโคปฮะ แล้วก็สไน สไนอยู่ตรงนี้ ติดตั้งไว้เลย โอเค เราจะ เฮ้ย อืม เราจะใช้ปืนใหญ่ ไม่เป็นไร สเตลแตกแล้ว
ไม่ได้การเลย ต้องหาทางพังไอ้เครื่องยิงหินพวกนั้น
<laughs> โอ้ย เล่เข้ามา นี่ เป็นไงเอ้ย แหมบล็อกไม่ทัน เฮ้ย มีข้างหลัง เออ นี่ เป็นไง เขาเรียกว่าหมุนเตะ Hopper in Paradise ฮะ กำไล นี่ ตีลังกาใส่ มีเคลี้ยงมาด้วย เรียบร้อย เคลี้ยงมาดิ สะดุดขี้มด แล้วก็เสียบ นี่ เข่า กระโดดหมุนควงสว่าน แล้วก็เข่า <laughs> โอ้ย เฮ้ย บล็อกบล็อก เออ นี่ superkick นี่ ขึ้นมาข้างบน เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน นี่ เอ้ยบล็อกได้ มีดจะพังแล้ว <laughs> ชัตเตอร์แรกก็ใช้เอ้ยแหมอย่ามาขวางดิ หมุนควงสว่าน <laughs> โอเค บนนั้นก่อนเลย ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้
ต้องแบบนี้สินะ
ตรงโน้นอีก โอเค หมดยัง ตรงนี้อีก เฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> สะดุดขี้มด <laughs> แล้วก็เสียบ เฮ้ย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  โอ้ ถ้างี้ชอบไปกดบล็อกตลอดเลยว่ะ เออ นี่ต้องงี้ เรียบร้อย นี่เขาเอ้ยบล็อกทัน superkick ไป โอ้ เฮ้ยโอ้โหมันชก มีเก้านัดเองเหรอเนี่ย
ใครต่อ
โอเคไม่มีทางโล่ง ตรงนี้มีสมบัติ ทับทิม โอ้อยู่กันบานเลย ไม่เป็นไรมันมีถัง <laughs> เดินเข้าไปเดินเข้าไปเออนั่นแหละ
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอก
เก็บของให้หมด โอเคไป
ใกล้จะได้ออกไปแล้ว
ไอ้นี่มันตาม โอเค จบบทฮะ โอเค เหมือนเดิมนะฮะ เราจะไป part ละบทฮะ โอเค แล้วบทแรกก็ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้า โอเค